สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กดติดตาม สาม กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่แฮชแท็ก EOK แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ
ของแท้เล่นไม่ยาก ตะกรุดปอกลูกปืนขนาดมาตรฐานจุดสามแปดอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม หามาใช้หรือยังดังไปถึงต่างประเทศ เพิ่งออกทีวีรายการสรัญอยู่ไม่นานมานี้เองครับทำให้ราคาขยับตัวขึ้นอีกแล้ว ข้างในปลอกกระสุนเป็นตะกรุดที่ปลุกเสกด้วยคาถาตามตำรับ วัดมะขามเฒ่า ต่อโค้ดวัดสายไหมเพื่อกันปลอมได้อีกทางครับ ตอนนี้โค้ดตัวนี้ตอกจนเสียไปหมดแล้วครับ ตะกรุดปอกลูกปืน ตอกโค้ดวัดเครื่องรางของขลังฟีเวอร์ จากจตุคามมาถึงตะกรุดอาจารย์อ๊อดปอกกระสุนไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ของขลังเมืองไทยนี่ดีจริง ลองให้เห็นกันจะจะดอกนี้ได้มาจากคนในพื้นที่เลยครับ ที่วัดนี้มีประชาชนจากทุกสารทิศนับพันคน มีทั้งนักนิยมสะสมเครื่องรางของขลัง ผู้สูงอายุจนถึงเด็กวัยรุ่น แม้กระทั่งชาวต่างชาติก็มาขอบัตรคิวกัน อย่างเนืองแน่นตั้งแต่เช้ามืด แห่กันมาขอรับตะกรุดลูกปืนอาจารย์อ๊อด เพราะเชื่อว่าช่วยให้คงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุภัยในการรับแจกตะกรุดลูกปืนผู้มาขอรับตะกรุดบางคนได้ขอให้อาจารย์อ๊อดทดลองความขลังโดยใช้มีดดาบคมกริบฟันกลางหลังสามครั้งซึ่งส่วนใหญ่จะมีรอยดาบเป็นแนวยาวมีบางรายที่มีเลือดไหลซิบๆและลูกศิษย์บางรายส่วนใหญ่เป็นทหารตำรวจนำปลอกกระสุนปืนชนิดต่างๆไปถวายเพื่อให้ปลุกเสกทำตะกรุดในจำนวนนี้มีนายทหารและนายตำรวจมาขอรับเพื่อนำไปแจกผู้ใต้บังคับบัญชา ที่กำลังจะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าและบุคคลอาชีพอื่นมาขอรับตะกรุดเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพครับ อาจารย์อ๊อดเรียนวิชาทำตะกรุดมาจากพ่อรอดสุขแสงจันทร์และท่านได้ตำราวิชาทำตะกรุด ของหลวงพ่อสุขวัดมะขามเฒ่าซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตและได้แอบจดจำวิชามาบ้างเรียนรู้ด้วยตนเองบ้างก่อนจะมาบวชวัดสายไหมครับประวัติคร่าวๆของท่านได้คัดมาจากหนังสือพิมพ์วันที่ห้าพฤษภาคมห้าสิบมาครับ ในยุคที่เครื่องรางของขลังกำลังมาแรงจนกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนบางกลุ่มไปแล้วทำให้หลายคนวิ่งหาของดีติดตัวไว้เพื่อป้องกันภัยอันตรายตามความเชื่อของแบบนี้เป็น วิจารณญาณส่วนบุคคลที่มีสิทธิ์จะคิดมีสิทธิ์จะเชื่อกันได้ทำได้แค่ขอให้อยู่ในความพอดี ยุคนี้เป็นยุคของจตุคามรามเทพที่กำลังมาแรงเบียดเหรียญวัดดังรุ่นต่างๆที่เคยนิยมกันแบบไม่เห็นฝุ่นและด้วยกระแสจตุคามนี่เองที่ทำให้แวดวงเครื่องรางของขลังกลายเป็นที่นิยมในกลุ่มคนเชื่อและศรัทธาไปตามๆกัน นอกจากจตุคามฟีเวอร์แล้วเห็นจะมีตะกรุดอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมจังหวัดปทุมธานีซึ่งกลายเป็นที่นิยมไม่แพ้กัน หลายคนจึงหาเก็บเอาไว้สะสม เรื่องราวความ เข้ม ขลังของตะกรุดอาจารย์อ๊อดร่ำลือกันไปปากต่อปาก จนผู้คนจากทั่วสารทิศ เดินทางมาที่วัดสายไหมแห่งนี้เพื่อรับของดีจากมืออาจารย์อ๊อด ว่ากันว่าในแต่ละวันมีผู้คนเลือนหมื่นมารอเข้าคิวเพื่อรับตะกรุด วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนข่าวสดจึงบุกพิสูจน์ บรรยากาศที่วัดสายไหมกมหกถนนลำลูกกาตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี คลาดคล้ำไปด้วยผู้คนนับพันที่มารอรับแจกตะกรุดจากพระใบกีจาอิทธิพล ปทานิโกหรืออาจารย์อ๊อดพระลูกวัดสายไหมที่ทำตะกรุดจากปลอกกระสุนปืนขนาดต่างๆออกแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเฝ้ารอหลายคนเชื่อว่าใครได้บูชาตะกรุดไว้จะปลอดภัยจากอุบัติเหตุหนังเหนียวยิงฟันไม่เข้า ยิ่งรือยิ่งมีคนเดินทางมาท้าพิสูจน์มากขึ้น ลักษณะของตะกรุดปลอกกระสุนอาจารย์อ๊อดทำจากปลอกกระสุนปืนขนาดต่างๆอาทิ เอ็ม สิบหก เก้า มม และจุดสามแปด ซุปเปอร์มาประกอบติดกัน ภายในบรรจุแผ่นตะกรุดไว้ ทุกดอกผ่านพิธีปลุกเสกอย่างเคร่งขลัง ในใครที่ได้ตะกรุดอาจารย์อ๊อดไปแล้วประสบเหตุร้ายแต่รอดมาได้ก็จะได้รับการกล่าวขานต่อๆกัน เป็นเสียงที่ร่ำลือที่ดังกันไปปากต่อปาก คนที่มาขอรับตะกรุดอาจารย์อ๊อดมีทั้งประชาชนทั่วไปที่เลื่อมใส และบรรดาข้าราชการทหารตำรวจที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัย ผู้คนทั่วทุกสารทิศเดินทางมาขอรับตะกรุด ตามความเชื่ออย่างห้ามกันไม่ได้ บรรยากาศภายในวัดจึงมีแต่เสียงร่ำลือถึงความขลังและเหตุการณ์ที่ผู้ประสบไปพบเจอมา ว่ากันว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจซึ่งไปปฏิบัติภารกิจดับไฟใต้นั่งรถไปถูกระเบิดเพื่อนๆเสียชีวิตหมดแต่ตนเองกลับรอดตายเพราะคอยตะกรุดอาจารย์อ๊อดบางรายอ้างว่าขับรถปิกอัพไปประสบอุบัติเหตุรุนแรงแถวแถวปากเกร็ดรถขาดสองท่อนแต่คนในรถซึ่งนั่งไปทั้งหมดห้าคนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเพราะของตะกรุดนอกจากนี้ยังคนขับรถแท็กซี่แถวสายไหมถูกคนร้ายใช้มีดฟันเพื่อจะชิงทรัพย์แต่ฟันไม่เข้า ลูกศิษย์บางคนพอได้ตะกรุดไปชักปืนยิงแต่ยิงไม่ออกใช้มีดฟันก็ฟันไม่เข้าซึ่งภายในวัดเองเมื่อใครได้ตะกรุดแล้วอยากลองของก็ใช้มีดดาบฟันกันตรงนั้นให้เห็นกันจะจะ ผลปรากฏว่าแค่เป็นรอยแดงช้ำบางก็เห็นเลือดซิบๆออกบางคนจึงทึงทักเชื่อว่าเป็นความขลังของตะกรุดจะเหนียวจริงหรือไม่คงตอบไม่ได้ที่ตอบได้คือมีดดาบซึ่งเอามาทดลองฟันกันต้องสะอาดและปลอดภัยมิฉะนั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อแน่นอนประมาทไม่ได้เป็นอันขาดด้วยความมีคลื่นมหาชนเดินทางมาขอรับของดีที่วัดสายไหมแห่งนี้เป็นจำนวนมากทำให้ทางวัดต้องจัดระเบียบการแจกตะกรุดอย่างรัดกุมเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจเกิดตามมาซึ่งขณะทางวัดต้องเตรียมทำบัตรคิวไว้ให้ประชาชนที่เดินทางมาซึ่งส่วนใหญ่จะมาขอรับบัตรคิวตั้งแต่ตอนตีสี่บางรายถึงขนาดต้องมากางเต็นท์นอนรอกันเลยทีเดียวพอได้เวลาทุกคนจะเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งขึ้นรับตะกรุดจากมืออาจารย์อ๊อดอย่างเป็นระเบียบโดยอาจารย์อ๊อดและทางวัดมิได้จำกัดวงเงินเป็นค่าตอบแทนแต่อย่างใดสุดแล้วแต่ว่าใครจะทำบุญเท่าไหร่ใส่ลงตู้รับบริจาคไปที่สำคัญตะกรุดอาจารย์อ๊อดไม่มีวางจำหน่ายที่ไหนอยากได้ต้องมารับด้วยตัวเองโดยทางวัดจะแจกให้คนละหนึ่งดอกเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเก็บไว้บูชาแต่มีข้อแม้ห้ามใส่ตะกรุดเวลามีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดซึ่งเรื่องนี้ลูกศิษย์อาจารย์อ๊อดรู้ดีกล่าวถึงอาจารย์อ๊อดปลุกเสกตะกรุดแจกชาวบ้านมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ จนเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มคนนิยมเครื่องรางของขลังใครๆต่างก็อยากมีตะกรุดอาจารย์อ๊อดเก็บไว้แนวคิดในการทำตะกรุดปลอกกระสุนไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร เริ่มจากก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นขอให้อาจารย์อ๊อดสักยันต์ให้เพราะอยากมีของดีไว้ติดตัว แต่อาจารย์อ๊อดไม่แนะนำให้สักเพราะลบไม่ออก จึงทำให้ตะกรุดใส่สวมแทน เพราะถอดออกได้แถมกระสุนปืนยังแก้อาถรรพ์ได้ ซึ่งในช่วงนั้นวัยรุ่นกำลังฮิตนำกระสุนปืนมาคล้องคอทำเครื่องประดับพอดี อาจารย์อ๊อดจึงมีแนวคิดที่จะทำเป็นตะกรุดปลอกกระสุนปืน เพื่อนำไปปลุกเสกอธิษฐานจิตตามพิธีกรรม สำหรับปลอกกระสุนปืนเหล่านี้ อาจารย์อ๊อดมิได้ไปหาซื้อจากที่ไหน ส่วนใหญ่มีลูกศิษย์ทั้งชาวบ้าน ตำรวจ ทหาร นำมาถวายเพื่อเก็บไว้ใช้ทำตะกรุด ที่สำคัญตะกรุดอาจารย์อ๊อดมิได้มีราคาค่างวดใดๆ เพราะไม่ได้ตั้งราคาขายแจกฟรีให้ผู้มีจิตศรัทธาเท่านั้น ที่นิยมกันมากคือตำรวจ ทหารที่ลงไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งลงไปที่เป็นร้อยร้อยดอก อย่างน้อยก็เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับพระใบลีกา อิทธิพลหรืออาจารย์อ๊อด ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีบวชที่วัดสายไหมมาตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ และจำวัดที่วัดสายไหมมาตลอด อาจารย์อ๊อดมีความสนใจศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง โดยเน้นตามแนวทางของหลวงปู่สุข ปลุกเสกตะกรุดให้ลูกศิษย์ลูกหามานับไม่ถ้วน เชื่อไม่เชื่อ ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาเองนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ